บางคนก็เอาพิธีกรรมมาตีกันกับพระศาสนา โดยอ้างว่าพิธีกรรมคือศาสนา ถ้าบอกพิธีกรรมคือศาสนานี่ ต้องหาศาสดาใหม่ แต่ถ้าระบุว่าเป็น พระพุทธศาสนาแล้วคือการ กล่าวตู่พระพุทธเจ้า ตกนรกหนึ่งกัปเป็นอย่างน้อย ใครที่กล่าวตู่พระพุทธเจ้าไม่ว่าจะ อย่างใดอะไรยังไงก็ตาม ได้รับโทษคือตกนรกหนึ่งกัป เป็นอย่างต่ำ กัปหนึ่งก็คือระบบจักรวาลล่มสลายไปหนึ่งครั้ง โดยประมาณ แต่ถ้าเอาตามพระศาสดาท่าน อุปมาก็เหมือนกับภูเขาแท่งทึบ ภูเขาหินแท่งทึบ สูง16กิโลกว้าง16กิโล100ปีเอาผ้าจากแคว้นกาสีซึ่งเป็นผ้าที่ละเอียดที่สุดในสมัยนั้น มาถูหนึ่งครั้ง จนกว่าว่าภูเขาหินแท่งทึบสูง16กิโลกว้าง16กิโล จะราบเรียบเสมอกันกับพื้นแผ่นดิน นั่นแหละคือหนึ่งกัป ซึ่งมันก็ คำนวณแล้วก็เราๆอายุของจักรวาล หนึ่งจักรวาลที่มันล่มสลาย เดี๋ยวมันมาระเบิดใหม่ ระเบิดบิ๊กแบง เกิดเป็นจักรวาลมาใหม่อีกรอบ ถึงจะเป็นหนึ่งกัป โทษฐานที่กล่าวตู่พระพุทธเจ้า โดยการอ้างว่า สิ่งนี้นี้คือพระพุทธศาสนา ทั้งๆที่ไม่จริงเลย ก็เป็นโอกาสดีที่ได้พูดถึงบาปบุญในพระพุทธศาสนาว่ามันไม่ใช่คำลอยๆ แล้วไม่มีใครหนีมันได้ด้วยบาปกับบุญเนี่ย คือถ้าเกิดคุณ ไม่อยากมีบาปคุณก็ต้องทำบุญเท่านั้นเอง ถ้าเกิดคุณไม่ทำบุญคุณก็ไม่พ้นจากบาป เท่านั้นเอง มันไม่สามารถหนีได้ด้วยการเปลี่ยนศาสนา หรือมันไม่สามารถหนีได้ด้วยการปฏิเสธพระพุทธศาสนา แต่มันจะสามารถหนีได้ด้วยการ ทำตามพระพุทธศาสนา โดยการศึกษา พระพุทธศาสนาให้เข้าใจเท่านั้น มีหนทางเดียว คุณถึงจะเป็นคนมีบุญ ไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะเป็นคนไม่มีบุญ บุญในที่นี้หมายถึงบุญที่กำจัดบาปได้จริงๆ ก็เลยยกตัวอย่างโยม คุณโยมอาจารย์แม่ แนบมหานิลนนท์ เหมือนเดิม <laughs> สามารถขายได้แล้วขายได้อีกเรื่อง ฉันนั่งตดอยู่บ้านฉันนั่งผายลมอยู่บ้านยังได้บุญกว่าคนมาวัด ยังได้บุญมากกว่าคนมาวัดเพราะมันเป็นบุญที่เป็นบุญวิวัตตะ บุญที่เข้าใจอนิจจัง แต่คนไหนมาวัดมาทำบุญแล้วยังดีใจเสียใจอยู่กับคำชมคำไม่ชมเนี่ยแสดงว่า ยังเป็นบุญที่เวียนว่ายตายเกิด ผ่องใสเพราะคำชม หม่นหมองเพราะกันไม่ถูกชมอย่างเงี้ย นี่แหละ บุญวัตตะบุญเวียนว่ายตายเกิด เป็นบุญของปุถุชนไม่ใช่บุญของอริยะ ซึ่งพระพุทธศาสนาสอนให้คนเป็นอริยะ พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนให้คนให้มนุษย์ทั้งหลายเป็นอริยะ คำว่าอริยะไม่ใช่สิ่งที่ เหลือบ่ากว่าแรงที่เราจะเป็นได้ เพราะอริยะเบื้องต้นก็คือเข้าใจ สัจธรรม เราดำรงตนอยู่ในศีล ศีลมากศีลน้อยก็ขอให้ดำรงภายใต้ความเข้าใจ เนี่ยบุญในพระศาสนานี้ก็เลยไม่จำเป็นต้องจ่ายก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องจ่าย แต่มันเป็นธรรมดาอยู่เอง ที่ผู้ที่เข้าใจ เขาก็อยากจะจ่าย แต่การจ่ายของเขาจะจ่ายด้วยปัญญา ไม่ใช่ทำจนเดือดร้อน แล้วเขาจะรู้จักเลือกในการที่จะทำ เขาจะไม่คบคนผิด เขาจะไม่ผิดหวังกับการที่เขาจ่ายไป หรือการให้การบริจาคทาน เพราะเขาเป็นคนมีปัญญา เข้าใจบาป การให้ของเขาคือให้เพื่อละความ หวง เขาให้เพื่อละหวง เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่มีทางที่จะผิดหวังเพราะการให้เลย โดยเด็ดขาดตลอดทั้งชีวิต ตลอด ทั้งสังสารวัฏที่เขายังต้องเกิดอีก ซึ่งถ้าเกิดใครมีความเข้าใจถึงระดับนี้ก็อย่างมากก็ไม่เกิน7 ครั้งเขาก็จะถึง ความดับเย็น คือสิ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด สู่ความเป็นอมตะธาตุการไม่ตายอีก เรื่องบุญเรื่องบาปถ้าเราเข้าใจตามเป็นจริงนี่โอ้สบายเลย ไปชี้ได้เลยว่าคุณเปลี่ยนศาสนา บาปบุญก็ไม่สามารถที่จะสิ้นไปได้หรอก มันมีวิธีการเดียวที่คุณจะ สามารถพ้นจากบาปได้คือคุณต้องศึกษา พุทธศาสนาเท่านั้น คุณถึงจะพ้นจาก บาปได้ อย่างแท้จริง ถ้าเกิดคุณไม่ศึกษาพระพุทธศาสนาคุณไม่มีทางหลุดพ้นเลย คุณจะเปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาไหนก็ตาม หวงก็ยังอยู่กับคุณเหมือนเดิม เบียดเบียนก็ยังอยู่กับคุณเหมือนเดิม เห็นแก่สั้นเห็นแก่ยาวก็ยังอยู่กับคุณเหมือนเดิม วันนี้มีศัพท์ใหม่ ปกติสั้นกับยาวนี่ ไม่เคยเอาไปคุยที่ไหน เพิ่งมาคุยที่วัดเรานี่แหละ <coughs> แล้วก็ งานที่สองก็คืองานศพเมื่อกี้ เอาสั้นกับยาวมาใช้ในการภาวนาใหม่ พอสั้นกับยาวมันคือความคิด การภาวนาคือการทิ้งความคิด อย่าเห็นแก่สั้นอย่าเห็นแก่ยาว เวลาเราเห็นแก่สั้นก็ทำให้ สามีภรรยาเลิกล้างกันไป ทั้งๆที่ยังรักกัน แต่เพราะความสูญ มันสูญอยู่ในใจ ก็เลยพูดประชดกันไปพูดประชดกันมา ก็เลยบอกเอ้าเลิกกันไป สุดท้ายก็ ไปหย่าร้างกัน แล้วก็ตั้งมั่นอยู่บนความพยาบาท เนี่ยคนนี้เห็นแก่สั้นและดำรงอยู่ในความยาว คนเห็นแก่สั้นก็มักตั้งอยู่บนความยาวด้วย ความยาวคือความพยาบาท ความสั้นก็คือความจัดป๊อดจัดแป๊ด ของสติที่มันไม่ตั้งมั่น ประชดประชันพุดปิดพุดปิด <coughs> ทำให้เกิดความแตกร้าว มึงจะไปไหนก็ไป เนี่ยเห็นแก่สั้น ไอ้ที่หนักอยู่ในใจแบกไว้เห็นแก่ยาว พยาบาท เก็บไว้ มันก็คือความคิดนั่นแหละ นึกคิดนึกคิด นึกถึงคำพูดที่เขาเคยพูดทิ่มแทงใจ นึกถึงการกระทำที่เขาเคยทำให้รู้สึกไม่พอใจ ก็เลยสังขารปรุงแต่ง นี่ยาวตัวสังขารน่ะยาว ตัวนึกอะสั้น พระศาสดาท่านว่าอย่าไปเห็นแก่สั้นอย่าไปเห็นแก่ยาว นี่บุญในพระพุทธศาสนามรรคแปด หนึ่ง เข้าใจถูก สองคิดถูก สามพูดถูกสี่ทำถูก ห้าเลี้ยงชีวิตถูกหกมีความเพียรถูกเจ็ดมีสติถูก แปดมีความตั้งใจมั่นถูก ทั้งหมดนี้ย่อลงมาเหลือสาม ให้เพื่อละตนีหรือว่าให้เพื่อละหวง มีศีลเพื่อละการเบียดเบียน ภาวนาเพื่อละสั้นละยาว เท่านี้ คุณเป็นคนเข้าใจ นี่คุณเข้าใจบุญบาปและคุณจะรู้ว่า บาปบุญไม่สามารถสิ้นไปได้ภายใต้การเปลี่ยนศาสนา มันเป็นสัจธรรม หวงไม่ได้มีใครสร้าง หวงเนี่ย มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมหรือว่าเป็นธรรมอันเกิดขึ้นจากเหตุ ถ้าเกิดคุณไม่ใหญ่หวงมีคุณต้องให้ เพราะให้มันเป็นธรรมอันเป็นปฏิปักษ์ต่อหวง ให้คือการปล่อย ให้คือการสลัดทิ้ง ให้คือการสลัดคืน ให้คือปล่อย ให้คือการทำให้ไม่มีที่อาศัยของตัณหา ถ้าเกิดคุณเข้าใจอย่างเนี้ยคุณกำลังเจริญอริยมรรคภายใต้สัมมาทิฏฐิ บุญคือการมีศีล ศีลคือการไม่เบียดเบียน การไม่เบียดเบียนเมื่อเราไม่เบียดเบียนก็คือปล่อย สลัดทิ้งสลัดคืนปล่อยทำให้มีที่อาศัยของตัณหา เหมือนกันเป๊ะเลย กับการละหวง การไม่เห็นแก่สั้นไม่เห็นแก่ยาวมาอยู่กับลมหายใจนี่ ก็เหมือนกันอีก สลัดทิ้งสลัดคืนปล่อย ทำให้ไม่มีที่อาศัยของตัณหา สรุปทั้งหมดเหลือแค่ลมหายใจนี่แหละ ก็เลยบอกว่า คนที่บ่นว่า ทำบุญหมด300,000เพราะพระเนี่ย เป็นเพราะคุณไม่เข้าใจพระศาสนาคุณกำลังกล่าวตู่พระพุทธเจ้า คุณกำลังกล่าวตู่ พระพุทธศาสนาหรือกล่าวตู่พระพุทธเจ้าเพราะคุณไม่เคยศึกษาคำของพระพุทธเจ้า มีบุญในพระพุทธศาสนามีอยู่เท่านี้ เรื่องบุญเรื่องบาป คุณจะปฏิบัติตนอย่างไรเล่า คุณจำเป็นต้องหมด300,000ไหมล่ะ 300,000จริงๆหมดเพราะใคร หมดเพราะความอยากไม่ใช่เหรอ หมดเพราะเหล้าเพราะเบียร์เพราะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หมดซื้อวัวซื้อหมูมาฆ่าไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ คุณต้องปฏิเสธมัน ไม่ใช่คุณไปรับมันมา เนี่ยคือสิ่งบ่งชี้ ว่าคุณไม่ได้ศึกษาคำของพระพุทธเจ้า คุณก็เลยปฏิบัติบุญไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดคุณได้ศึกษาและคุณเชื่อมั่นพระศาสนา คุณต้องละบาป ภายใต้การประพฤติ3ประการเนี่ยเป็นอย่างน้อย คือให้ ไม่เบียดเบียน ละความผูกติดในอารมณ์คือทิ้งความนึกความคิดอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ภายใต้ความเข้าใจอยู่เนืองๆเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องหมดหรอก แล้วคุณจะเป็นคนมีปัญญา เข้าใจแล้วคุณจะรู้จักเลือกคบ พระคุณก็จะเลือก คุณจะไม่เลือกคบพระไปทุกที่หรอก คุณจะมองออกว่าพระจริงๆเป็นยังไง แล้วคุณจะรู้จักเลือกคบ แล้วคุณจะไม่มีทางได้มาบ่นหรอกว่าคุณหมด300,000เพราะพระเป็นไปไม่ได้ ปัญหาคือคุณยังไม่คบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยกลายเป็นปัญหา วันนี้ก็ดีนะได้ไปคุยสัจธรรม ถึงจะเป็นเวลาที่ไม่นาน แต่มีแต่เนื้อ ถ้าเขาเข้าใจแล้วเขาจะมีศรัทธาในพระศาสนา แล้วเขาจะเห็นความคิดผิดของเขาที่เขาคิดดูถูกดูแคลนพระเจ้าพระสงฆ์ แท้ที่จริงแล้วเขาไม่เคยรู้จักพระสงฆ์ด้วยซ้ำไป เพราะเขาไม่รู้จักพระศาสนา ที่แท้จริงเลยตลอดทั้งชีวิต มันเป็นแค่ความเข้าใจผิดที่เขาคบกับคนที่ไม่รู้จริงเท่านั้นเอง นี่แหละโทษ พระบรมศาสดาท่านจึงว่าการมีกัลยาณมิตรการมีกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยผู้รู้ธรรมเนี่ย เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ คำว่าเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ก็หมายถึงเป็นทั้งหมดของ ชีวิตเลย คือกรอบความคิดเรานี่แหละ มันนำพาชีวิตเราทั้งชีวิตเลย การที่เรามีอาจารย์ดี แต่เรามีอาจารย์ดีอาจารย์ดีจะทำให้เรามีศรัทธา เมื่อเรามีศรัทธาเราจะเกิดความ ใคร่ครวญพิจารณามีโยนิโสมนสิการ เรามีโยนิโสมนสิการเราจะมีการสำรวมอินทรีย์ เมื่อเราสำรวมอินทรีย์สุจริตสามมันจึงเกิด คือคิดถูก พูดถูกทำถูก คิดถูกก็คือคิด เสียสละ ไม่เบียดเบียนก็เรียกว่าออกจากกามเป็นเนกขัมมะ คิดยังไงจะไม่โลภ คิดยังไงจะไม่พยาบาทคิดยังไงจะไม่ มุ่งเบียดเบียน นี่ครับว่าคิดถูก พูดถูก คิดถูกสามพูดถูกสี่ ไม่โกหก ไม่ ยุยงให้ใครแตกกัน ไม่ด่าไม่พูดเพ้อเจ้อ เนี่ยพูดถูกสี่ พูดถูกทำถูกสาม คือไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดลูกผิดเมียใคร ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่ากุศลกรรมบท กุศลกรรมบท10เป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ หากใครที่ ขาดจากกุศลกรรมบท10เนี่ย เขาจะตกต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ เพราะเขาถูกครอบงำโดย อกุศล กุศลกรรมบทหรือว่าสุจริตสามมันเกิดนิวรธรรมห้ามันจึงจะดับ นิวรธรรมห้าคือความโลภความพยาบาทความฟุ้งซ่าน ความมุ่ง ความโลเลความใจเศร้าหมอง จิตใจเศร้าหมองหดหู่ บาปห้า มันจะสิ้นไปดับไปโดยอำนาจของกุศลกรรม โดยสุจริตสาม ซึ่งสุจริตสามนี่ ว่าโดยย่ออยู่ที่ลมหายใจเท่านั้นเอง การทำฌานให้เกิด เราทิ้งความคิด อย่าเห็นแก่สั้นอย่าเห็นแก่ยาว สั้นนึก ยาวคิด อย่าเห็นแก่สั้นอย่าเห็นแก่ยาวทิ้ง มาอยู่กับลมหายใจ เป็นการเจริญสติ เป็นกายคตาสติ นิวรธรรมจึงดับ สติปัฏฐานเป็นปฏิปักษ์กันกับนิวรณ์ จะบอกว่าสมาธิเป็นปฏิปักษ์กันกับนิวรณ์ก็ใช่ จะบอกว่าสติปัฏฐานเป็นเหตุทำให้เกิดสมาธิตั้งมั่น ทำให้นิวรณ์ดับก็ใช่ จะบอกว่า สุจริตสาม เป็นเหตุทำให้นิวรณ์ดับก็ใช่ มันเป็นสิ่งเดียวกัน ถ้าคนเห็นตัวมันจริงๆไม่สงสัย จะพูดมาในแง่มุมไหนรู้จักมันหมด และทั้งหมดนี้ ไม่ได้อยู่กับศาสนา แต่มันอยู่กับขันธ์ห้านี่แหละ รูปกับนามที่มันกำลังทำงานอยู่นี่เอง เพราะฉะนั้น เราเปลี่ยนศาสนามันก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม บาปบุญคุณโทษทั้งหลายมันไม่ได้หายไปกับการเปลี่ยนศาสนา คนเปลี่ยนศาสนาคือคนไม่รู้จักตัวเอง เราจึงไม่สามารถหนีบุญหนีบาปได้ ภายใต้ความไม่เข้าใจ ซึ่งมีเพียงพระพุทธศาสนาที่สอนสัจจะ คือความจริงอย่างนี้ ศาสนาอื่นไม่เคยสอนเลย คนที่เข้าถึงศาสนธรรมจึงไม่มีทางหวั่นไหว ต่อคำสอนของพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีทางหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย พวกเขาเข้าใจสัจธรรม อย่างนี้เอาแค่หลักของบุญของบาปมาคุยกันก็เป็นหลักวิชาการ ที่มีที่ไปที่มาและพิสูจน์ได้ แต่การพิสูจน์มันไม่สามารถ พิสูจน์ได้ด้วยการคิด แต่มันต้องดูต้องรู้ ขันธ์ห้าที่มันกำลังทำงานอยู่เนี่ยคือรู้จักชีวิตตนเองเลย มันกำลังทำงานมันเกิดบุญยังไงมันเกิดบาปยังไง หวงเนี่ยหวงมาแต่ไหน หวงจะหมดไปเพราะให้ยังไง เบียดเบียนมันเกิดขึ้นยังเพราะอะไร ทำไมการไม่เบียดเบียนจึงเป็นบุญ การเห็นแก่สั้นเห็นแก่ยาวมันคืออะไร ทำไมการไม่เห็นแก่สั้นไม่เห็นแก่ยาวจึงเป็นบุญ ทั้งหมดนี้ทำไมมารวมกันอยู่แค่อานาปานสติ หรือว่ามาอยู่กับ สติปัฏฐานสี่ แล้วทำไม กุศลสาม จึงทำให้นิวรธรรมดับ บาปห้า ประการ บาปห้าประการมันดับจึงทำให้วิชามันเกิด วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ทำไมมันเกิด วิชาเกิด การปรุงแต่ง ย่อมดับไป การปรุงแต่งดับไป การรับรู้ย่อมดับไป การรับรู้ดับไป นามรูปย่อมดับ นามรูปดับ สลายตนะดับ สลายตนะดับ ผัสสะคือการกระทบจึงดับเนี่ย ผัสสะการกระทบจึงดับ ความรู้สึกคือเวทนาจึงดับ เวทนาดับ ตัณหาจึงดับ ตัณหาดับ ความยึดมั่นจึงดับ ความยึดมั่นดับ ภพจึงดับ ภพดับการเกิดย่อมไม่มี ดังนี้ การเกิดไม่มี ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ คือความทุกข์กาย โทมนัสคือทุกข์ใจ อุปายาสะ ทั้งหลายจึงดับสิ้น นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ กัลยาณมิตรเนี่ย เพราะฉะนั้นคนมีปัญญาเขาจึงรู้จักคบ คนมีปัญญาความเข้าใจเอาแค่คำว่าบุญบาปในพระพุทธศาสนาคืออะไร เราจะไม่โง่อีก สิ่งที่เราให้ไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะให้คนมีศีลไม่มีศีลก็ตาม มันจะไม่ได้ให้ด้วยความหลง แต่มันให้ด้วยความเสียสละ ต่อให้คนนั้นเขา เป็นคนไม่ดี เราก็ไม่เคยให้ เพื่อให้เขาไปทำไม่ดีแต่เราให้เพื่อละความตนีหรือให้เพื่อ เพราะความสงสารในใจเท่านั้นเอง เราเนี่ยจึงเป็นคนที่มีบุญอันไม่เสื่อม ไม่มีทางเสื่อม จากความดีไปได้เลยความดีไม่มีทางเสื่อมไปจากความรู้สึกนึกคิดเราไปได้เลย การประณามพระศาสนาไม่มีทางเกิดขึ้นได้สำหรับคนมีธรรมจักขุ มีดวงตาเห็นธรรม <coughs> นะ วันนี้อาจารย์ก็ว่ามีประโยชน์มากที่ได้ไป เพราะมันไม่ได้เป็นภาษายากที่จะเข้าใจ อาจารย์ว่าเด็กฟังยังรู้เรื่องเลย ใครบอกไม่เข้าใจนี้ก็ ต้องมาบ่อยๆนะ มาจนกว่ามันจะเข้าใจ